สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกพิกัดร้านแว่นสบายตา ร้านแว่นที่ให้บริการดีราคาสุดคุ้ม ร้านแว่นสบายตานะคะ ตั้งอยู่ถนนศรีจันทร์ ร้านของเราอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 7 เยื้องโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น มีที่จอดรถด้านหลังร้านให้บริการนะคะ เดินทางสะดวกร้านอยู่ติดกับถนนเลยค่ะ ภายในร้านมีแว่นให้เลือกหลากหลายทรง มีพร้อมสำหรับใบหน้าทุกรูปทรงเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 990 บาท มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกซื้อ และมีแบรนด์ชั้นนำให้ลูกค้าได้เลือกชมค่ะ แว่นตาร้านเรามีให้เลือกทุกแบบ ตอบโจทย์ทุกปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง สายตายาวตามอายุ แว่นโปรเกรสซีฟ แว่นชะลอสายตาสั้นสำหรับเด็ก ภายในบริเวณร้านกว้างขวาง สามารถเดินเลือกชมได้อย่างสะดวกสบาย มีโซนแว่นเด็กที่เหมาะสำหรับเด็กที่มีปัญหาสายตา แว่นมีสีสันสดใส ขนาดเหมาะสมกับสรีระศีรษะของเด็ก วัสดุแข็งแรง ปลอดภัยสำหรับเด็กค่ะ โซนแว่นกันลมที่เหมาะสำหรับคนตาแห้ง หากใครชอบขับมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอาการตาแห้ง แนะนำให้ตัดเลนส์และเลือกกรอบแว่นกันลม และที่สำคัญร้านเราให้บริการตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญ ตรวจละเอียด และให้บริการดูแลลูกค้าทุกระดับประทับใจ หากสนใจตัดแว่นให้นึกถึงร้านแว่นสบายตานะคะ